พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 31 ลำดับที่ 13 โดยหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ 2 สิงหาคม 2553 มีชื่อเรื่องว่า อานิสงส์การทำบุญและชักชวน
แต่หลวงปู่จาม101 ปีเดือนพฤษภาวันที่19พฤษภา101 ปีเต็ม เดี๋ยวนี้กำลังขยับเข้าเป็น102 ปีแล้ว หลวงปู่จาม102 ปี นี่อายุยืนเพราะอะไร เพราะอดีตชาติของท่าน ท่านไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ยินดีในการฆ่าสัตว์ ไม่ยินดีในการรังแกเบียดเบียนสัตว์ถ้าใครรังแกเบียดเบียนสัตว์ ผู้นั้นสุขภาพ ไม่ค่อยดี สุขภาพร่างกาย จะทุพพลภาพ เข้าออกโรงพยาบาลไม่รู้จักหยุดจักหย่อน อันนั้นคือผู้ชอบรังแกเบียดเบียนสัตว์ แต่ถ้าว่าผู้ใดชอบฆ่าสัตว์ ตัดชีวิตคนนั้นเกิดมา บางทีตายอยู่ในท้องก็มี ออกมาแล้วก็ตายก็มี สรุปแล้วก็คืออายุสั้น อายุไม่ยาว เพราะ บาปกรรมที่ตนได้กระทำไว้ในอดีตว่าฆ่าสัตว์ เป็น เรื่องธรรมดา ไม่ให้สิทธิ์แก่ชีวิตของเขา ไม่ให้โอกาสชีวิตของเขา เพราะชีวิตทุกชีวิตใครๆก็รักด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าท่านว่าเรา ไม่ว่าสัตว์ตัวเล็กตัวใหญ่ เวลาเราจะ ฆ่า มันร้องสุดเสียงของมัน กลัวตาย มนุษย์ของเราก็เหมือนกัน ถ้าจะถูกประหาร หรือถูกยิงเป้าอย่างนี้หรือโทษประหารอย่างนี้ตาละห้อยเลย กลัวตายที่สุดแต่พูดอะไรไม่ออก เพราะอำนาจอยู่กับเขาทั้งหมด แต่ความกลัวตายนั้นเข่าอ่อนเดินไม่ไหวเลยเหมือนกันเถอะพยุงปีก นี่แหละ ไม่ว่าชีวิตมนุษย์ไม่ว่าชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายกลัวตายด้วยกันทั้งนั้น เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านเป็นธรรม เป็นธรรมาธิปไตย รู้เขารู้เราพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์จึงบัญญัติศีลและวินัยบอกอย่าฆ่ากันนะ นี่แหละ เป็นความถูกต้องเป็นธรรมที่สุด แต่ถ้าว่าอานิสงส์ทาน ผู้ใดยินดีในการทำทาน เกิดมาภพใดชาติใดจะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ หาเงินคำทรัพย์สมบัติได้ง่ายหาเงินได้ง่าย หาเครื่องเลี้ยงชีวิตได้ง่าย เพราะว่า อานิสงส์แห่งการทำทาน ในครั้งพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์เสด็จประทับอยู่ที่กรุงสาวัตถี วันหนึ่งพระพุทธองค์ ได้แสดงธรรมโปรดพุทธบริษัท พระพุทธองค์ ตรัสว่า ผู้ใดก็ตาม ทำบุญ แต่ไม่ชักชวนคนอื่น มีแต่ทำบุญตั้งอกตั้งใจทำบุญแต่เฉพาะตนเอง ไม่ชักชวนคนอื่นทำบุญ เมื่อเขาเกิด ภพหน้าชาติหน้าเขาจะเป็นคนร่ำรวยแต่ไม่มีบริวารสมบัติ พระพุทธองค์ว่างั้น ร่ำรวยเกิดมาร่ำรวยแต่หาบริวารยากที่จะใช้คู่ใช้คน มาช่วงรับช่วง แทนไม้แทนมือเราเนี่ยหายากมาก เพราะอะไรเพราะเราไม่สร้างบริวารสมบัติ แต่ถ้าว่าผู้ใดทั้งทำบุญทำทานด้วยชักชวนคนอื่นให้ทำบุญทำทานด้วย คนนั้นเขาจะมีบริวารทั้งมีสมบัติด้วยทั้งมีบริวารดีด้วย แต่ถ้าว่าผู้ใด มีแต่ชักชวนคนอื่น ทำบุญ แต่ตัวเองไม่ทำ ก็ได้แต่บริวารสมบัติ แต่ตัวเองเป็นคนทุกข์ยากลำบากแต่บริวารนี่ดี พูดอะไรใครเชื่อถือแต่ว่าตัวเองหาข้าวจะกอกหม้อก็ไม่มี อันนี้ก็คือมีแต่บริวาร แต่ถ้าว่าผู้ใด ทั้งชักชวนคนอื่นด้วยทั้งทำบุญ ด้วย คนนั้นจะมีทั้งสมบัติตนและบริวารสมบัติ ในสถานที่เขาเกิดแล้วนั้นๆอันนี้ก็คือพระพุทธองค์ท่านตรัส สอนพุทธบริษัทสี่ของพระองค์ จากนั้นก็มีชายคนหนึ่ง ที่ได้ฟัง พระพุทธเจ้าพูดตรัส เป็นธรรมถูกต้อง เอาเถอะข้าพเจ้าจะเอาทั้งสมบัติของตนเองจะเอาทั้งบริวารสมบัติ จากนั้น เขาก็ได้มนต์พระพุทธเจ้าพร้อมพระสงฆ์เลย บอกว่าพระพุทธเจ้าค่ะวันพรุ่งนี้ กระผมจะขอถวายภัตตาหารพระสงฆ์ทั้งหมดพระเจ้าค่ะ พระสงฆ์ก็ไม่ใช่น้อยนะ400-500เป็นพันนะ พระองค์ก็หลับ เขาก็คงจะมี power คงจะมีความสามารถในตัวของเขานะ ที่จะไปชักชวนคนอื่นมาทำบุญร่วมกันแต่สมบัติของเขาเขาก็มี พอที่จะ ประทับประทัง แต่ก็คงจะไม่มาก แต่คิดว่าเป็นไปได้ลักษณะอย่างนั้น แต่นี้เขาพระองค์ก็รับนิมนต์ชายคนนั้น ชายที่เขานิมนต์นั้น จากนั้นพอตะแกออกจากวัดไปตะแกก็ ไปชักชวนเลย คล้ายๆว่ามี ของเตรียมไปพร้อมอุปกรณ์ไปพร้อมเลยพี่น้องลูกหลาน ใครอยากจะทำบุญผมรับ ผมนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมพระสงฆ์ ทั้งวัดเลยนะ วันพรุ่งนี้ไปนิมนต์มาฉันที่ ตรงนั้น ก็คงจะเป็นหอประชุมใหญ่เลย นิมนต์พระพุทธองค์กับพร้อมพระสงฆ์มาที่ฉันที่หอประชุมใหญ่นั้น เพราะนั้นผู้ใดอยากจะไปร่วมทำบุญก็ไปได้ หรือไม่ไปทำบุญ ก็จะ เอาข้าวน้ำโภชนะอาหาร ให้ผมนี่ก็ได้ ผมมีบริวาร มีหมู่พวกเพื่อนมาคอยรับ ใครจะบริจาคเท่าไหร่ข้าวสารเท่าไหร่อาหารแห้งเท่าไหร่ น้ำมันเท่าไหร่ เอานี่บริจาค เพื่อจะได้ทำอาหารรวมกัน เมื่อทำอาหารรวมกันเสร็จแล้วเราก็จะได้ถวายพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระสงฆ์ ใครพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากจะทำบุญ ร่วมในครั้งนี้ก็ขอเชิญครับ มันก็มีอุปสรรคเหมือนกันนะ คนไม่ใช่ว่าจะเห็นด้วยนะเจตนาดีของเราดีแต่ไปพูดให้เขาฟังเขาโอ้ ไอ้แก่นี่นะเขาพูดนะ ถ้าทำทำไมไม่ทำแต่ตัวเอง ทำไมจะไปหาชักชวนคนอื่นเขาทำไปหาลังแกไปหาเบียดเบียนคนอื่นไปหารบกวนคนอื่นเขา ตัวเองทำไม่ได้เลยจะไปหาคนอื่นเขาอีก ทำไมเขาคิดได้ยังไงเขาคิดอย่างนั้น เนี่ยผู้ที่ไม่เห็นด้วยเขาก็คิดมันก็ถูกคำเขาเหมือนกันนะ ตัวเองกำลังขนาดไหนก็น่าจะรู้จักประมาณกำลังของตนเองทำไมจะไปให้คนอื่นเดือดร้อนกับความคิดของตนเองด้วย แต่ความคิดของคนคนนั้นเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาว่าเพื่อบริวาร ชักชวนคนอื่นทำบุญเพื่อบริวารของตนเอง ทั้งในสถานที่เกิดแล้วต้องมีบริวาร ต้องเป็นที่รองรับ ในกิจการงานใหญ่ๆต้องมีบริวารดี กิจการงานจึงจะไปได้แต่ถ้าคนไม่มีบริวารแล้ว มีแต่ตัวเอง จะทำยังไง อันนี้เขาหาบริวารถ้าบริวารก็อย่างว่า เขาก็ด่าตัวเองอีกต่างหาก แต่ตามไม่จริงบริวารนะไม่ใช่ว่า เราจะเอาบริวารคนเหล่านั้นนะ ไม่ใช่ว่า คนเหล่านั้นจะมาเกิดกับเราทั้งหมดไม่ใช่ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า เราไปเกิดนสถานที่ใด บริวารแถบนั้นแหละหมูหมากาไก่นกหนูปูปีกมาเกิดเป็นคน พอเห็นเราแล้วพออกพอใจว่างั้นเถอะการพูดอะไรให้ฟังพอใจเป็นที่พอใจไม่ถกไม่เถียงยอมรับหมดนะ ไม่ใช่ว่าจะเอาคนที่เราไปทำบุญร่วมกันในชาตินี้นะไปเป็นบริวารไม่ใช่ แค่ว่าเป็นเครื่องดึงดูดในสถานที่ตัวเองเกิดนั้นๆสมมติว่าเราทำบุญในเมืองไทยใช่ไหม ทำบุญในเมืองไทยเนี่ยแหละชักชวนคนในเมืองไทยทำบุญ แต่ตัวเองพลัดไปเกิดอเมริกานะ หรือยุโรปนะ แต่ไปเกิดในสถานที่นั่นก็เถอะคนในแถวนั้นเขาเห็นก็โอ้ เหมือนกับ เป็นกาวใจของเขาเลยว่างั้นเลยพูดอะไรทำอะไร พร้อมที่จะน้อมรับพร้อมที่จะยินดียอมรับเพราะอะไร เพราะเขาสั่งสมบารมีมาทางบริวารสมบัติ นี่แหละอันนี้ก็คือการสั่งสมบริวารชายคนนั้นเขาก็ชักชวนไปเรื่อยนะบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยบางคนก็ให้มากบางคนก็ให้น้อย แต่จะเอาไปรวมเลยก็ได้นะผมจะตั้งโรงทานอยู่ที่นั่น เอาไปรวมกันเลยหรือไปทำร่วมกันก็ได้ แต่แกก็พูดนั่น แต่มีเศรษฐีคนหนึ่ง เศรษฐีคนนั้นเป็นคนรวย พอไปถึง ท่านเศรษฐีครับ นั่นจะทำบุญกับผมไหมผมจะชักชวน พี่น้องประชาชนร่วมกันทำบุญใหญ่ ที่ผมเป็นผู้ประสาน งานในครั้งนี้ ขอชวนท่านเศรษฐีครับ เศรษฐีก็จมมุมมับมุมมับมุมมับในใจเพราะคนขี้เหนียวนี่ใช่ไหม ไอ้นี่หายุ่ง ไม่รู้จักประมาณตน กำลังตนมีเท่าไหร่ทำไมไม่ทำเพียงเฉพาะตัวเธอเอง ไปให้คนอื่นยุ่งไปด้วย มานี่มานี่มา คือเขาไม่ปฏิเสธในการทำทานเหมือนกัน มานี่มา มาก็เลยเอาหยิบข้าวสารหนึ่ง3 นิ้วมือเหมือนกันเลยหยิบใส่ หยิบถั่ว3 นิ้วมือใส่ หยิบเกลือหยิบอะไร ใส่ แล้วก็น้ำมัน เอา ขวดใส่ปากขวดจิ้มใส่กันดีๆแล้วก็เทแล้วก็หงายปากขวดลงไป2 3 4 5 หยดมั้ง ไปแล้วเอาไป พอไปทีนี้ไอ้ชายหนุ่มคนนั้น ทายกคนนั้นท่านก็เก็บไว้เป็นส่วนหนึ่ง พอเก็บส่วนหนึ่งเศรษฐีก็มองเห็นคนขี้เหนียวมันฉลาดเด้ ฉลาดเอ๊ะ อันนี้มันจะต้องลำเลิกกูแน่ๆวะ มันออกไปมันคงจะว่าเศรษฐีขี้เหนียว ทั้งที่สมบัติมีตั้งเยอะแยะ เอาทานเอาข้าวให้เพียงหยิบมือเดียว มันคงจะว่าอย่างนั้น ไปดูมันสิ มันจะเอาไปที่ไหน ส่งบริวารไปอย่างนั้นส่งคนสอดแนมไป อันนี้ก็ได้ไปเสร็จแล้วก็ ปรุงอาหารแล้วก็เลย เริ่มปรุงอาหารโรงทานใหญ่ จากนั้น ทายกคนนั้นที่เป็นผู้ประสานงานแต่แกก็เอา ข้าวสาร เนี่ยที่เศรษฐีเนี่ยมากับโปยเสร็จทางนั้นบางทางนั้นพัง เหมือนกับตะแกก็คงจะรู้ว่าเศรษฐีมันคงส่งมาคนมาแนมเราสอดแนมเราแน่ แต่แกก็ไม่ได้สนใจ เสร็จแล้วก็เอาน้ำตาลใส่ ตามหม้อต่างๆที่เตรียมไว้จากนั้นเอาเกลือใส่เตรียมไว้ แต่นี่ก็ไม่พูดอะไร ใส่หมดแล้วของเศรษฐีเหมือนกัน จากนั้นก็ชายหนุ่มที่สอดแนมไปเนี่ยเห็น มันคงจะมีอะไรวะ ทำไมจึงเอาของเศรษฐีที่เป็นภาชนะที่เศรษฐีเอาให้เนี่ยมันก็หยิบใส่ วันพรุ่งนี้แหละมันคงจะลำเลิกแน่ๆว่างั้น ก็เลยมาบอกเศรษฐีนาย รู้สึกว่า ทายกคนนั้นทำอากับกิริยาอย่างนี้นะ เอ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกูไปเองเหมือนกันนะข้าไปเองเหมือนกัน จากนั้นก็เหน็บ มีดใส่พกไปด้วย ถ้ามันประกาศลำเลิกฆ่าเมื่อไหร่เมื่อนั้นเห็นดีกันถึงตายแน่คราวนี้ว่างั้น <laughs> พุ่นน่ะไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยเรื่องการทำบุญทำทานเนี่ยมันมีอุปสรรคไม่ว่ายุคนั้นสมัยนี้ว่างั้นสรุปแล้ว จากนั้นก็ เศรษฐีคนนี้ก็ไปแล้ว พอไปเสร็จแล้วก็ชาย ผู้ประสานงานก็ทำบุญ เลี้ยงพระสงฆ์โอ้โหอาหาร สมบูรณ์บริบูรณ์พระพุทธเจ้าเป็นประธาน พระสงฆ์ล้วนเป็นพระอรหันต์ นั่งฉันเป็นพันรูปเพราะงั้น ถวายภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอนุโมทนาพร้อมพระสงฆ์ ชายคนนั้นเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าได้ไปรวบรวมอาหาร จาก พี่น้องพ่อแม่ สหายทั้งหลายสหายธรรมทั้งหลาย ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ที่ข้าพระองค์ได้ไปรวบรวม มีอาหารทุกอย่าง บางท่านก็ให้น้อยบ้างบางทีกับบางท่านก็ให้มากตามกำลังศรัทธา ความเชื่อความนับถือความเลื่อมใส เพราะนั้นบุญกุศลที่ข้าพระองค์ ได้ทำบุญในครั้งนี้ ในคราวนี้ ก็ขอให้เป็น ปัจจัยเกื้อกูลหนุน ท่านเหล่านั้นให้มีบุญกุศล ทั่วหน้ากัน ให้เป็นผู้มีบุญมีกุศลทั่วหน้ากัน ให้เสมอ ตามอัตภาพที่ ได้ทำบุญทำทาน กับผมขอ น้อมจิต มอบบุญกุศลให้แก่ผู้มีศรัทธาทั้งหลายที่ข้าพระองค์ได้ไปชักชวนมาทำบุญในคราวนี้ พอเศรษฐีคนนั้นได้ยินเท่านั้นแหละโอ้โห เราคิดว่าจะฆ่ามันวะ มันยัง เอาบุญกุศลให้เราอีกตาม แบ่งตามสัดส่วนที่ใครได้ทำโอ้ ถ้าฆ่า ไม่ให้ตาแก่นี่อดโทษเนี่ยเทวดาคงลงโทษเราแน่ๆเพราะเราคิดจะฆ่ามันแท้ๆเลยคราวนี้มัน จากนั้นก็เลยเข้าไปจับไม้จับมือยกมือไหว้บอกโอ้ขอโทษขออภัยนะ ผมได้คิดอย่างนั้นอย่างนั้น พระพุทธเจ้า ท่านเห็นเหตุการณ์คล้ายๆว่าพระพุทธเจ้าหูทิพตาทิพอยู่แล้วมันเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นพระพุทธองค์จะได้แสดงธรรมโปรด ผู้คนทั้งหลายอีกพระพุทธองค์ก็เห็น อะไร ชายคนนั้นก็เลยเข้ามาพาเศรษฐีเข้ามากราบพระพุทธเจ้าบอกว่า เขาได้ทำบุญอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มีเรื่องราวอย่างนี้อย่างนี้ กับผมได้ประกาศอย่างนี้อย่างนี้ เขาเป็นที่พอใจพระพุทธองค์บอกนี่แหละ ผู้ที่พูด ให้เป็นสิริให้เป็นมงคล ก็เป็นสง่าราศีกับคนพูด ถ้าพูดไม่ดีก็นะเป็นอันตรายกับคนพูด แต่ถึงยังไงก็ตามการทำบุญทำทานอย่าไปถือว่าของเล็กน้อย ถึงจะเป็นของเล็กน้อยก็จริง แต่นี้ เราพระพุทธเจ้าพร้อมพระอรหันตสาวกล้วนแต่เป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส ถึงจะทำนิดหน่อยก็เป็นบุญเป็นกุศลมาก เหมือนกับน้ำ หยดลงมาจากท้องฟ้า มันหยดลงมาทีละหยดทีละหยาดมันก็ให้เต็มตุ่มเต็มโอ่งได้เพราะเหตุไรเพราะ บุญกุศลที่ ทำ โดยสม่ำเสมอทีละเล็กทีละน้อยนั่นแหละ เพราะนั้นไม่ควรประมาทว่าบุญกุศลที่ทำ ว่าเป็นของเล็กน้อย ควรสั่งสม ควรสะสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจของพวกเรา นี่แหละ อันนี้พระพุทธองค์ท่านก็เฉลิมฉลองศรัทธา จากนั้นเศรษฐีคนนั้นก็เลยเกิดศรัทธาเลื่อมใส ได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าท่านก็ได้สำเร็จพระโสดาบันนะ นี่แหละอันนี้ก็คือพระ ญาติโยมในครั้งพุทธกาล ถ้าจะว่าไปแล้ว ก็ไม่แพ้ในยุคนี้สมัยนี้เหมือนกันความคิดความเห็นของคู่ของคนมันแปลกแตกต่างกันคนหนึ่งคิดอย่างหนึ่งคนหนึ่งคิดอย่างหนึ่ง บางทีตัวเองว่าคิดถูกนะแต่ตามไม่จริง มันไม่ได้มองดูเจตนาของเขา ผู้ที่เขามาชักชวนเขามีจุดประสงค์อะไร เขามีความมุ่งมั่นอะไรเขาได้ยินได้ฟังมาอย่างไร คือเจตนาดีเจตนาของเขานั้นเป็นอย่างไร เจตนาของเขาก็คืออยากจะชักชวนเพราะได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วว่าผู้ใด ทำบุญด้วยตนเอง ไม่ชักชวนคนอื่นเมื่อเขาเกิดภพหน้าชาติหน้าเขาจะเป็นคนร่ำรวยแต่หาบริวารไม่ได้ คนที่ไม่มีบริวาร ถ้าเรา ทำกิจการร้านค้าถึงเป็นเศรษฐี บริษัทห้างร้านต่างๆถ้าไม่มีบริวาร บริวารไม่ดีบริวาร ใช้ไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้กิจการของเราคิดดูก็แล้วกันเจ้าของทรัพย์ปวดหัวก็แล้วกัน เจ้าของบริษัทเนี่ยปวดหัวก็แล้วกันเพราะอะไรเพราะบริวารไม่ดี แต่ถ้าว่ามีทรัพย์สมบัติด้วยมีบริวารสมบัติด้วย ดีไหมบริวารดีดีดีแน่นะแต่ถ้าหากว่าตัวเอง มีแต่บริวาร ตัวเองไม่ได้ทำมีแต่ชักชวนคนอื่นให้ทำบุญตัวเองไม่ทำ ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วก็มีแต่บริวาร ในเมื่อมีบริวารตัวเองหาเงินเลี้ยงบริวารไม่ได้มันจะทุกข์ขนาดไหนอีกทีนี้เถ้าแก่ เจ้าของบริษัท เศรษฐีจะทุกข์ขนาดไหนเพราะอะไร เพราะว่าบริวารมากหาเงินจะเลี้ยงเขาไม่ได้ตัวเองจนนะ ทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมดนะจะทำยังไง แต่บริวารเนี่ยโอ้ทุกข์ยังไงเจ้านายทุกข์ยังไงก็เกาะอยู่นั่นติดเพราะว่ารักเจ้านาย รักเจ้าของรักเถ้าแก่รักเศรษฐี แต่เศรษฐีผู้เป็นเจ้าของสมบัติ ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะกู้หนี้ยืมสินยังไงมาจ่ายเงินค่าลูกน้องแต่เขาก็ไม่ว่าลูกน้องเพราะเขารักเขาจึงอยู่ด้วยนะ แต่ถึงยังไงก็เถอะในใจของเศรษฐีจะมีความทุกข์ขนาดไหน ในเมื่อตัวเองไม่มีสมบัติ นี่แหละอันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง ทั้งทำบุญด้วย ทั้งชักชวนบริวารด้วย แต่ถ้าว่าผู้ใดก็ตาม ทั้งไม่ชักชวนคนอื่นทั้งไม่ทำบุญ ด้วย ถ้าเกิดภพหน้าชาติหน้า อันนั้นยากจนแน่ เกิดขึ้นมาแล้วก็ยากจนตั้งแต่เกิดเป็นตระกูลยากจนบริวารก็ไม่มี อยู่กินเป็นวันๆไปแล้วก็ชีวิตทั้งชีวิตก็ตายไปถ้าเขาไม่ทำต่อ ถ้าเขาเกิดจนอย่างนั้นแล้วเขาเป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมาเขาก็สั่งสมบุญกุศลเข้าไปอีกอันนั้นการอานิสงส์ในการ ทำบุญทำทานของเขาก็คงจะเกื้อกูลหนุนเหมือนกันนะ เพราะนั้นในหลักของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนไว้มีหลายอย่างพวกให้พวกเราได้ฟังได้ศึกษา มันก็เป็นจริง เราพิจารณาตาม เนื้อหาสาระแล้วก็เป็นจริง จริงอย่างที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสได้บอกได้กล่าวเอาไว้ การจิตจะรักษาศีลก็เหมือนกัน ศีลเป็นเครื่องคุ้มครองและทาน เป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องพึ่งพาอาศัยของมนุษยชาติ เพราะนั้นสมาธิ ปัญญา อันนั้นถึงเข้ามาทางด้านจิตใจทีนี้ คนที่ไม่มีสมาธิ คนที่ไม่มีปัญญา คนที่ขาดสมาธิคนที่ลวนเลคนที่โลเลโลกเลกคนที่ขาดสติ แล้วจะมีสมบัติพัสถานหรือจะมีบริวารได้อย่างไร อันนี้ก็ต้อง หลักใจในสำคัญท่านนี่มาถึงจุดหลักใจ หลักใจเนี่ยก็คือต้องฝึกเรื่องสมาธิฝึกสมาธิทำยังไงนี่แหละที่ได้พูดกำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างที่ว่านะ แล้วเดินปัญญาเดินอย่างไรปัญญาอริยมรรค ปัญญาโลกีปัญญาโลกีก็คือปัญญาที่เราเสาะแสวงหาทรัพย์ ในปัญญาต่างๆในโลกวัฏสงสารทั้งหลายทั้งปวงวิชาไหนต่อวิชาไหน พวกเราเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งแต่ละหนเราจึงจะรู้ได้ว่ามีวิชามากขนาดไหนนี่แหละวิชาทางโลกล้วนแล้วแต่ เป็นวิชาโลกียะ โลกียะคล้ายๆว่าหามาได้แล้วก็หมดไป แต่วิชาในพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นวิชาโลกุตละ โลกุตละเนี่ยแปลว่าเป็นวิชาที่จะออกจากโลก จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกอันนี้เป็นว่าปัญญาโลกุตละ จะทำยังไงจะเดินยังไง ในวิชาโลกุตละนั้น ส่วนวิชาโลกิยะนั้นมีมากมายทำขนมทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวน ทำบัญชีกฎหมายบ้านเมืองการแพทย์การหมอ อันนั้นเป็นวิชาโลกิยะทั้งหมด เนี่ยแต่วิชาโลกุตละเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอน จะปล่อยวางอย่างยังไง จะยึดอะไรเป็นหลัก จะปล่อยที่ไหนจะวางที่ไหน ไม่ยึดมั่นถือมั่นที่ไหนเบื่อหน่ายที่ไหนคลายที่ไหน จิตใจของเราจึงจะหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสกิเลสราคะโทสะโมหะจะไม่มาอยู่ที่จิตใจของเราเราชำระอย่างไร ตามแนวแถว ที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ชำระที่ท่านบอกกล่าวนี่แหละอันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องศึกษาเลย ศึกษาวิชาโลกุตตรธรรม วิชาที่ จะออกจากโลกเนี่ยจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในโลกวัฏสงสารอีกก็นี่แหละว่าวิชาโลกุตตรธรรมนะ เพราะนั้นวิชาในโลกมีมากมาย แล้วการเป็นอยู่ในโลกเราจะทำยังไงจึงจะร่มเย็นเป็นสุข มีศีลมีทานอย่างที่ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้บอกกล่าวเอาไว้ เป็นจริงฮะ คนที่มีอายุยืนยาวเป็นยังไง คนที่มีอายุสั้นเพราะอะไร พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้พวกชอบฆ่าสัตว์พชอบรังแกสัตว์เนี่ย อานิสงส์ของทานเป็นยังไง บริวารสมบัติคืออะไรทำไมจึงมีบริวารคนทำไมเกิดมาแล้ว บางคนมีแต่รวยหาบริวาร ดีไม่ได้ แต่บางคนมีแต่บริวารดี แต่ตัวเองก็ยากจนก็มี หมู่เพื่อนมาก สิ่งเหล่านี้แหละ ถ้าเราได้ศึกษาในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ศึกษาในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็พอจะมองออกว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรนะ ตอนนี้ไปรับพรอนุโมทนาให้พร